สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เรามาเจอกันในรูปแบบของการเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เป็นการเริ่มต้นบทเรียนใหม่ เนาะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะ นักเรียนดูหนังสือประกอบไปด้วยนะคะ หนังสือหน้าที่พลเมืองในหน้า 71 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 สิทธิมนุษยชน คำว่า สิทธิมนุษยชนเนี่ย คืออะไรนะคะ ประเทศไทยได้ให้ความสำคัญในเรื่องของสิทธิมนุษยชน แล้วก็ส่งเสริมนะคะ เพื่อให้มีความสอดคล้องกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และก็เป็นกระแสของสังคม ของสังคมโลกเลยที่หันมาให้ความสำคัญกับศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ เสรีภาพ และก็ความเท่าเทียมกันอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนั้นแล้วประชาชนชาวไทยก็ยังเป็นผู้ที่มี จิตใจอบอ้อมอารีเนาะรวมถึงให้การต้อนรับชาวต่างชาติอย่างดีเลยนะคะ ให้สิทธิและก็เสรีภาพในการดำเนินชีวิตนะคะ ไปเริ่มต้นของบทเรียนกันเลยค่ะ ในบทเรียนนี้นะคะ จะมีเนื้อหาในส่วนของ ความหมายและความสำคัญของสิทธิมนุษยชนค่ะ ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ องค์การระหว่าง ประเทศในด้านของสิทธิมนุษยชน ปัญหาสิทธิมนุษยชน แล้วก็แนวทางการแก้ไข นะคะ การพัฒนาสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยด้วยนะคะ แต่สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเรียนใน2หัวข้อก็คือในส่วนของความหมายความสำคัญ ของสิทธิมนุษยชน แล้วก็ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะคะ ดูในหัวข้อแรกเลยค่ะ ความหมายและความสำคัญของสิทธิมนุษยชนนะคะ พระราชบัญญัติคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ พ.ศ. 2542 นะคะ หรือว่าพรบเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนาะ ได้ให้ความหมายของคำว่าสิทธิมนุษยชนเนี่ย หมายถึง ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ค่ะ รวมถึงสิทธิเสรีภาพแล้วก็ความเสมอภาคของบุคคลที่ได้รับการรับรองหรือคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย หรือตามกฎหมายไทย หรือตามสนธิสัญญาที่ประเทศไทยมีพันธกรณีที่จะต้องปฏิบัติตามนะคะ จะกล่าวได้ว่าเนี่ยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจะต้องส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของคนไทยด้วยการปรับปรุงกฎหมายกฎหรือข้อบังคับที่ใช้อยู่ในประเทศให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญซึ่งมีขอบข่าย กว้างขวางมากนะคะ ในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติในพ.ศ. 2491 ค่ะ หรือในค.ศ. 1948 นะคะ เนื่องจากปฏิญญาสากลดังกล่าวเนี้ยเป็นเสมือนกติกาสากลที่ไทยจำเป็นจะต้องให้ความร่วมมือสนับสนุนนะคะ ในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ พ.ศ. 2491 เป็นข้อตกลงด้านสิทธิมนุษยชนที่ได้รับการรับรองและก็ประกาศใช้ โดยข้อมติสมัชชาสหประชาชาติ นะคะที่ 217A นะคะเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2491 จุดมุ่งหมายก็คือว่าเพื่อให้ประเทศสมาชิกเนี่ยได้นำไปเป็นแนวทางในการคุ้มครองดูแลสิทธิเสรีภาพของพลเมืองในประเทศของตน โดยมีการรับรองสิทธิมนุษยชนในด้านต่างๆไว้จำนวน 30 ข้อนะคะ ในประเทศเพื่อนบ้านเนาะในประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่ใกล้ๆกับบ้านเรานี่แหละเช่นสหภาพพม่านะคะ สหภาพพม่าหรือว่าเมียนมาเนี่ยเป็นประเทศที่มีปัญหาในเรื่องของสิทธิมนุษยชนค่อนข้างที่จะมากที่สุด นะคะเนื่องด้วยว่าประเทศพม่าเนี่ยเป็นประเทศที่ มีความหลากหลายทางเผ่าพันธุ์นะคะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า พม่าไม่พอใจที่ประเทศไทยอนุญาตให้นักศึกษาชาวพม่าหรือว่าชนกลุ่มน้อยที่ต่อต้านรัฐบาลพม่าเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยแต่ทางประเทศไทยก็ได้ชี้แจงว่า จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามมติคำร้องของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ ในฐานะที่ไทยเป็นภาคีสมาชิกนะคะ ต่อไป นะคะ ความสำคัญค่ะ ความสำคัญของ สิทธิมนุษยชนนะคะสิทธิมนุษยชนเนี่ยมีความสำคัญยังไงนะคะ ก็คือว่าความสำคัญ 1. มนุษย์ทุกคนค่ะมีสิทธิเสรีภาพในชีวิตสามารถปกป้องตนเองได้อย่างมีศักดิ์ศรีมีอำนาจในการตัดสินใจ โดยอยู่พื้นฐานความถูกต้องและก็ความเป็นธรรมนะคะ มีสิทธิเสรีภาพในชีวิตหมายความว่ายังไง เรามีสิทธิที่จะได้รับการคุ้มครอง เรามีสิทธิที่จะได้รับ สวัสดิการจากรัฐนะคะ รวมถึงเสรีภาพต่างๆ เสรีภาพเช่นเสรีภาพในที่อยู่อาศัย เสรีภาพในการนับถือศาสนานะคะ เรามีสิทธิที่จะได้รับ การ ดูแลหรือว่าการได้รับสวัสดิการจากรัฐบาลในส่วนของอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น สิทธิที่จะได้รับการรักษาพยาบาลค่ะ สิทธิที่จะได้รับการศึกษาเล่าเรียน นะคะ รวมถึงสิทธิต่างๆที่รัฐเนี่ยมอบให้ นะคะ เสรีภาพในชีวิตเราสามารถที่จะเดินทางไปไหนก็ได้ค่ะ แต่จะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนหรือว่าไปสร้างความเบียดเบียนให้กับผู้อื่นนะคะ สามารถปกป้องตนเอง มีศักดิ์ศรี มีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ 2. มนุษย์ทุกคนมีอิสระทางความคิด สร้างสรรค์ผลงานประดิษฐ์คิดค้นเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมทั้งพัฒนาศักยภาพของตนเอง ได้อย่างเสรีโดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น อย่างเช่น เราสร้างสรรค์ผลงานมาชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถไปจดลิขสิทธิ์ได้นะคะ สามารถไปจดลิขสิทธิ์ได้ โดยที่ผลงานที่เราคิดค้นขึ้นมาเนี่ย มันไม่ซ้ำกับบุคคลอื่น หรือว่าเราไม่ได้นำผลงานของคนอื่นเนี่ยมาเป็นของตนเองนะคะ หรือมาดัดแปลงอันเนี้ยไม่ได้นะคะ แต่มนุษย์เราทุกคนมีอิสระทางความคิดสามารถคิดสร้างสรรค์อะไรก็ได้ขึ้นมา ซึ่งมันเป็นผลงานของเราอยู่แล้วนะคะ อย่างเสรีเลย แต่ต้องไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นนะคะ 3. มนุษย์ทุกคนมีคุณค่าในตนเอง มีเกียรติภูมิที่เกิดเป็นมนุษย์ ยอมรับ ความเป็นมนุษย์ ศักดิ์ศรี ชาติกำเนิด สิทธิต่างๆ ที่มีพื้นฐานมาจากความชอบธรรม ตามสิทธิที่ได้มาโดยกำเนิดนะคะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของปฏิญญาสากลนะคะ ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเนี่ย มีวัตถุประสงค์และก็หลักการทั่วไปเกี่ยวกับมาตรฐานในเรื่องของด้านสิทธิมนุษยชน แต่ไม่มีพันธะผูกพันในแง่ของกฎหมายระหว่างประกอบในระหว่างประเทศนะคะ ประกอบการรับรองสิทธิมนุษยชนในด้านต่างๆ มีจำนวนทั้งหมดอยู่ 30 ข้อ ซึ่งเราสามารถนำมาจัดกลุ่มเป็น 4 กลุ่มเนาะ ก็คือ สิทธิมนุษยชนเบื้องต้นนะคะ ก็คือข้อ 1 ถึงข้อ 3 สิทธิพลเมืองและก็สิทธิทางการเมืองข้อ 4 ถึงข้อ 23 สิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมก็คือข้อ 24 ถึง 27 นะคะ แล้วก็หน้าที่ความรับผิดชอบของทุกคนต่อระเบียบสังคม และการรับรองสิทธิมนุษยชน แล้วก็เสรีภาพพื้นฐานระหว่างประเทศข้อ 28 ถึงข้อ 30 นักเรียนอาจจะบอกว่า เอ๊ะอยู่ในหนังสือหน้าไหนนะคะ ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะคะ อยู่ในหน้า 75 ค่ะ หรือนักเรียนอาจจะดูตามสไลด์ที่คุณครูขึ้นให้ก็ได้นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปดูค่ะ ปฏิญญาสากลเนาะเป็นข้อตกลงในระหว่างองค์การนะคะ สหประชาชาติได้กำหนดขึ้นมาวางกรอบเบื้องต้นเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน นะคะ เป็นเอกสารด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยฉบับแรกเกิดขึ้นในประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาตินะคะ ให้การรับรองเพื่อให้ประเทศสมาชิกทั้งหลายใช้เป็นแนวทางในการคุ้มครองดูแลสิทธิเสรีภาพของพลเมืองในประเทศของตนเองนะคะ สาระสำคัญไปดูเลยค่ะ สาระสำคัญในปฏิญญาสากลนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 30 ข้อนะคะ ในหนังสือไปดูข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรก มนุษย์ทั้งปวงเกิดมามีอิสระและก็เสมอกันในศักดิ์ศรีและสิทธิต่างๆนะคะ ทุกคนมีสิทธิมีอิสระมีความเสมอภาคกันในด้านของศักดิ์ศรีไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยนะคะ ตามหลักการของสิทธิมนุษยชนแล้วเนี่ยเราทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันนะคะ 2 ทุกคนมีสิทธิและอิสรภาพตามที่กำหนดไว้ในปฏิญญาสากลโดยปราศจากการแบ่งแยกไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ไม่สามารถแบ่งแยกได้ว่าคนจนคนรวยนะคะ สูงต่ำดำเตี้ย อันเนี้ย ไม่ได้ไม่มีการแบ่งแยกนะคะ ไม่มีการแบ่งแยกเป็นชั้นชนชั้นวรรณะเหมือนกับประเทศอินเดียเนาะ มนุษย์ทุกคนมีสิทธิในการมีชีวิตเสรีภาพและความมั่นคงค่ะ มนุษย์ได้รับการคุ้มครองตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิในครรภ์ของมารดานะคะ เริ่มได้รับการคุ้มครองแล้ว ได้รับการคุ้มครองยังไงอะสมมติว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งท้อง ผู้หญิงคนหนึ่งท้อง ไปทำแท้งถามว่ามีความผิดไหมคะ มีความผิดนะคะ นั่นแหละก็คือว่าเราได้รับการคุ้มครองตั้งแต่เราเริ่มปฏิสนธิอยู่ในครรภ์ของมารดาแล้ว อยู่ในท้องของแม่แล้วนะคะ 3. บุคคลจะตกอยู่ในความเป็นทาสหรือสภาวะจำยอมไม่ได้ ทั้งนี้ห้ามการค้าทาสทุกรูปแบบนะคะ ก็คือการใช้งานหรือรวมถึงการข่มเหง นะคะ จะมีข่าวออกมาให้เห็นบ่อยๆ เช่นข่าวล่าสุดเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหมคะ ที่เหมือนกับเป็นนายจ้างหรือเปล่า นายจ้างคนหนึ่งที่ทรมาน ลูกจ้างคนนี้ ซึ่งลูกจ้างคนนี้ก็บอกว่า รักเหมือนแม่แต่ถูกทารุณกรรมนะคะ ถูกซ้อม ถูกทำร้ายร่างกายจนใบหน้าผิดรูปนะคะ ต่อไปค่ะ บุคคลจะถูกทำการทรมานหรือการลงโทษที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมไม่ได้ อย่างเงี้ยเหมือนกับที่กล่าวไปเมื่อกี้ค่ะ ที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ ก็คือ มันไม่สามารถที่จะทำได้อยู่แล้วนะคะ เขาจะต้องได้รับการคุ้มครอง ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นลูกจ้าง แต่ด้วยความที่เป็นมนุษย์ค่ะ เราไม่สามารถที่จะทำร้ายใครได้นะคะ ต่อไปนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการยอมรับทุกแห่งหนว่าเป็นบุคคลตามกฎหมาย ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะคะ ต้องได้รับการยอมรับว่าเป็นบุคคลตามกฎหมายนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไปอยู่ต่างประเทศแล้วถูกฆ่า เขาไม่ทำอะไร เราหมายถึงว่ากฎหมายไม่สามารถทำอะไรได้เลยเงี้ย ไม่ใช่นะคะ ทุกคน ต้องได้รับการยอมรับทุกแห่งหนว่าเป็นบุคคลที่ถูกต้องตามกฎหมาย ทุกคนเสมอภาคกันตามกฎหมาย แล้วก็มีสิทธิที่จะได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายอย่างเท่าเทียม โดยปราศจากการเลือกปฏิบัตินะคะ มนุษย์ทุกคนมีสิทธิที่ได้รับการเยียวยาอันมีประสิทธิผลจากศาลบนพื้นฐานของตนตามรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย บุคคลจะถูกจับกุมกักขังหรือเนรเทศตามอำเภอใจไม่ได้ นะคะ คำว่าเนรเทศเนรเทศหมายถึงอะไร หมายถึงการขับไล่หรือการส่งตัวบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่กระทำความผิดให้ออกจากเขตแดนนะคะ อาณาจักรหรือประเทศ โดยห้ามกลับมายังอาณาเขตนั้นๆเป็นอันขาด เพื่อมิให้ย้อนกลับเข้ามาในการกระทำความผิดที่มันซ้ำซากอีกนะคะ ต่อไปค่ะ ในสไลด์เนี่ยมันจะไม่มีครบ30ข้อนะคะ คือยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูเนาะ ต่อไปค่ะ ทุกคนที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดทางอาญา มีสิทธิ์ที่จะได้รับการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่ามีความผิดตามกฎหมายนะคะ มีความผิดตามกฎหมายต้องมีการพิสูจน์ก่อนว่ามีหลักฐานที่มันชัดเจนก่อนถึงจะกล่าวว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดได้นะคะ ถ้ายังไม่มีหลักฐานที่ยังชัดเจนเนี่ยไม่สามารถ สันนิษฐานได้เลยว่า เขาเนี่ยเป็นผู้ที่กระทำความผิดจริงหรือเปล่านะคะ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ อันนี้คือตัวอย่างสาระสำคัญในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน แห่งสหประชาชาตินะคะ เราไปดูสไลด์ต่อไปค่ะ ครูจะยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่ตอนนี้มันเป็นกระแส นะคะ มันไม่ใช่กระแสหรอก มันเป็นเรื่องที่ ถูกเอามาพูดถึงเยอะขึ้น ถ้าใครติดตามในเรื่องของข่าวนะคะ ในเรื่องของข่าวก็จะมีประเด็นที่ เราจะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของ สิทธิมนุษยชน LGBTQ คืออะไร คือเขาเรียกว่า เป็น เป็นความหลากหลายทางเพศนะคะเป็นความหลากหลายทางเพศประเด็นนี้นะคะก็คือประเด็นในเรื่องของมีการเปิดข้อเสนอภาคประชาชนเกี่ยวกับแก้ประมวลกฎหมายแพ่งนะคะ ในเรื่องของการสมรสเท่าเทียมนะคะที่หลายคนให้ความสนใจ ส่งผลให้สมรสเท่าเทียมเนี่ยเข้าไปสู่ การเสนอในรัฐสภานะคะ เกี่ยวกับพรบคู่ชีวิตค่ะพรบคู่ชีวิตคือเป็นการปลดล็อกข้อจำกัดการสมรสบุคคลเพศใด ก็สามารถจดทะเบียนสมรสได้นะคะ ปรับอายุ การจดทะเบียนสมรสจาก17ปีเป็น18ปีสอดคล้องกับอนุสัญญาสิทธิเด็กคู่สมรสมีหน้าที่ในการดูแลกันแล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์ที่กฎหมายรับรองให้คู่สมรสให้ใช้ถ้อยคำในการที่มันเป็นกลางทางเพศนะคะเช่นคำว่าชายหญิงอย่างเงี้ย ให้แก้เป็นคำว่าบุคคล บิดามารดาแก้เป็นคำว่าบุพการีนะคะสามีภรรยานะคะให้เปลี่ยนเป็นคู่สมรสนะคะคำว่าบิดามารดาทำไมถึงแก้เป็นบุพการีในที่นี้อาจจะแปลว่าผู้ชายกับผู้ชายนะคะสมรสกันได้ อาจจะมีลูกที่รับมาเป็นบุตรบุญธรรมอย่างเงี้ยค่ะให้เรียกคำนี้ว่าเป็นบุพการีนะคะ ก็ หากคู่สมรสอีก ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยตายอีกฝ่ายสามารถรับมรดกได้แม้ไม่ทำพินัยกรรมก็คือเท่าเทียมเหมือนกับการเป็นสามีภรรยาของผู้ชายกับผู้หญิงเลยนะคะคู่สมรสสามารถรับบุตรบุญธรรมร่วมกันได้บุตรบุญธรรมใช้นามสกุลคู่สมรสได้ อันนี้คือแก้ประมวลกฎหมายแพ่งนะคะในเรื่องของ การสมรสเท่าเทียมนะคะพรบนี่ค่ะความแตกต่างที่จะแก้ไขมีอะไรบ้างนะคะสิทธิหน้าที่ สถานะตามกฎหมายนะคะถ้าเป็นพรบคู่ชีวิตให้ใช้คำว่าคู่ชีวิตเนาะสมรสเท่าเทียมก็คือคู่สมรสนะคะรวมถึงในเรื่องของการมั่นการจัดการทรัพย์สินร่วมกันการรับบุตรบุญธรรมต่างๆนะคะ ไปดูค่ะ ประเทศ30ประเทศทั่วโลกเปิดให้คู่รักเพศเดียวกันสามารถสมรสกันได้นะคะ ตอนนี้ประเทศไทยนะคะเริ่มมีการแก้ไขเกี่ยวกับพรบนะคะเกี่ยวกับ ในเรื่องของกฎหมายนะคะสมรสเท่าเทียมเนาะในปีเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2555 ค่ะเริ่มเรียกร้องการสมรสเท่าเทียม 2556 เกิดร่างพรบคู่ชีวิตร่างแรกขึ้นในยุคของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ ในปี 2563 ผ่านมาแล้ว 7 ปีเต็มมีการปรับแก้กฎหมายมาเรื่อยๆ จนเข้าสู่ร่างที่ 6 แล้ว ในครั้งล่าสุดค่ะ วันที่ 17 พฤศจิกายน พศ 2564 ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะคะ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1448 นะคะ ไม่ขัดรัฐธรรมนูญนะคะ ในเรื่องของการสมรสเท่าเทียมนะคะ ผลจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ผลจะเป็นยังไงในเรื่องของเกี่ยวกับพรบสมรสการสมรสเท่าเทียมเนาะหรือว่าพรบคู่ชีวิตนะคะ ผลจะเป็นยังไงต่อไปก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีข่าวดีหรือว่าอาจจะมีการยอมรับที่มันมากขึ้น อีกไม่นานนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะก็คือ2หัวข้อที่บอกไปแล้วนะคะ ก็เป็นในเรื่องเกี่ยวกับความหมายความสำคัญรวมไปถึงปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนาะ ให้นักเรียนนะคะ ใครที่เข้ามาเรียนของครูแล้วนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนบอกค่ะ บอกปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยมา1ข้อ ใต้คลิปนี้นะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการเช็คชื่อว่า นักเรียนเข้ามาเรียนหรือเปล่านะคะ สำหรับ ชั่วโมงต่อไปก็จะเป็นหัวข้อ อีก 3 หัวข้อที่เหลือ นะคะ เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ